เนื่องในวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เป็นวันครบรอบ ปีที่ แปดสิบเก้า ของการสร้างเจตนารมณ์ก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นการก่อกำเนิดประชาธิปไตย และเป็นการก่อกำเนิดรัฐสภาที่อยู่ข้างหลังเรานี้ด้วย จดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายในหนังสือฉบับนี้คือรัฐธรรมนูญฉบับแรกพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวพุทธศักราช สองสี่เจ็ดห้า ถือเป็นเจตนารมณ์ประชาธิปไตย ถือเป็นเจตนาพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ขอผมยื่นหนังสือสักครู่นะจะได้จบตรงนี้ไปเราจะได้ไม่ต้องอยู่ตรงนี้นานนะฮะ ก็ขออนุญาตมอบอันนี้นะฮะ เป็น อันนี้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกเป็นเจตนาที่คณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า ได้สร้างไว้และยังไม่สำเร็จ ในวันนี้ ก็หวังว่าท่านในฐานะที่เป็นสสฝ่ายรัฐบาลอยู่ ได้อ่านรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วจะได้เข้าทำความเข้าใจเจตนารมณ์ของคณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า ว่าประชาธิปไตยที่สร้างขึ้นในปี สองสี่เจ็ดห้า เขามุ่งหวังเขาคาดหวังอะไรอยู่ตรงไหนที่ต้องเรียกว่าประชาธิปไตยขอเชิญครับผม
และนี่คือ รัฐธรรมนูญฉบับแรกของประชาชนค่ะอยู่ในมือตัวแทนฝ่ายวิปรัฐบาลเรียบร้อยค่ะ
ครับ และอีกฉบับหนึ่งเป็นฉบับเดียวกัน แต่ในฐานะที่เข้าใจว่าท่านจะช่วยได้ ก็ฝากไปให้สองร้อยห้าสิบสวอ่านด้วยแล้วกันครับผมขอบคุณครับ สุดท้าย ขอมอบหนังสือจุดผนึกนะฮะขออนุญาตอ่านอีกรอบหนึ่งนะฮะ
จดหมายเปิดผนึกของราษฎรต่อรัฐสภาเนื่องในวันครบรอบ แปดสิบเก้า ปีการอภิวัฒน์สยาม รัฐธรรมนูญเผด็จการจงพินาศรัฐธรรมนูญประชาราษฎร์ ถึงสมาชิกรัฐสภาทุกท่านเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันครบรอบ แปดสิบเก้า ปีที่คณะราษฎรได้ก่อการอภิวัฒน์สยาม สองสี่เจ็ดห้า เพื่อยุติการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เริ่มต้นการปกครองระบอบประชาธิปไตยและก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญขึ้นเพื่อประกาศว่าอำนาจสูงสุดในประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลายจากเดิมที่ราษฎรไม่มีโอกาสสิทธิเสียงหรืออำนาจใดๆในการเมืองการปกครอง ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะของราษฎรจากไพร่ฟ้าเป็นเจ้าของประเทศมีสิทธิ์มีเสียงทางการเมืองและสามารถมีกระดูกสันหลังเหยียดตรงไม่จำเป็นต้องหมอบกราบตามที่เป็นมาในระบอบเก่า ด้วยความสำคัญแห่งรัฐธรรมนูญที่คณะราษฎรได้ก่อกำเนิดขึ้น ของเราทั้งหลายจึงได้ร่วมกันยื่นหนังสือฉบับนี้เพื่อสื่อสารรักษาและต่อยอดเจตนารมณ์คณะราษฎรที่ว่า อำนาจสูงสุดเป็นของราษฎร การแก้ไขหรือจัดทำร่างรัฐธรรมนูญต้องเป็นไปโดยให้ราษฎรเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์หรือความพึงพอใจของผู้มีอำนาจกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น โดยราษฎรขอแสดงจุดยืนดังต่อไปนี้ หนึ่ง รัฐธรรมนูญพึงเป็นของประชาชนการแก้ไขหรือร่างรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่นั้นจะต้องกระทำผ่านสภาร่างรัฐธรรมนูญวงเล็บสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งหมด ข้อสองรัฐธรรมนูญจะต้องไม่เป็นเครื่องมือสืบทอดอำนาจของเผด็จการประยุทธ์และคณะ บทบัญญัติใดที่เอื้อให้เกิดการสืบทอดอำนาจอย่างไม่เป็นประชาธิปไตยเช่นอำนาจของวุฒิสภาและองค์กรอิสระต่างๆจะต้องถูกยกเลิกข้อสามการแก้ไขหรือร่างรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่นั้นจะต้องร่างหรือแก้ได้ทุกหมวดทุกมาตราไม่มีข้อยกเว้น รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศจึงเป็นสมบัติของราษฎรทั่วไปไม่ใช่ของส่วนตัวที่สงวนให้ชนชั้นใดชนชั้นหนึ่งการแก้ไขปรับปรุงหรือจัดทำขึ้นจะต้องเป็นไปตามครรลองประชาธิปไตยและเจตจำนงของราษฎรหมู่มากหากรัฐธรรมนูญฉบับใดมิได้ยึดโยงอยู่กับราษฎร และมิได้เคารพหลักการอำนาจสูงสุดของราษฎรถือว่าเป็นอันใช้ไม่ได้ในฐานะรัฐธรรมนูญทางนี้ขอให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญพึงจดจำถ้อยคำของ คณะราษฎรผู้ก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญที่ว่า ราษฎรทั้งหลาย พึงรู้ไว้เถิดว่าประเทศเหล่านี้เป็นของ ไม่ใช่ของกษัตริย์ตามที่เขาหลอกลวงราษฎร
ครับ ผมผมในนามตัวแทนวิปรัฐบาลนะครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋า ราษฎรเอ้ย ราษฎรเอ้ย
ผมเป็นผู้แทนราษฎรนะครับปวงชนชาวไทย วันนี้สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสมาชิก รัฐสภาเนี่ย ได้ยื่นแก้แก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับบางมาตรา แต่ไม่ใช่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ และหากว่า ครั้งต่อไปก็ให้มายื่นแก้ไข นะครับ สถานการณ์ สถานการณ์ตอนที่ออกรัฐธรรมนูญ กับสถานการณ์วันนี้และอนาคตปีหน้า นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราปัญหากฎหมายนะครับที่ออกไปเนี่ย ผมก็ยังมองว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย มันไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงไหนเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคนะครับก็มีแนวทางคือแก้ที่สภาสอง ประชาชนยื่นมานะครับ เป็น สมัยประชุมหน้าเราก็จะพร้อมที่จะรับฟังนะครับก็จะนำหนังสือนะครับ เข้าสู่วิปรัฐบาลนะครับครับ
อภิดา